อ่าโอเคครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้เดี๋ยวจะพา มาดูงาน built-in แล้วนะครับ เป็นงานเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ก็ โดยมากเนี่ยนะครับ ผู้รับเหมาเขาก็จะทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่เป็น built-in เนี่ยทำมาส่วนหนึ่งจากจากโรงงานนะครับทำมาจากโรงงาน ทีนี้ สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ แล้วก็เอามาติดตั้งที่หน้าไซต์นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราติดตั้ง มามาผลิตแล้วมาทำอะไรที่หน้าไซต์เยอะๆเนี่ยมันใช้เวลากับหน้างานเยอะมากนะครับเท่ากับว่าถ้าเขาผลิตจากโรงงานมาเนี่ยนะครับสมมติว่าใช้เวลาผลิตสัก สิบห้าวันนะครับแล้วก็ มาติดตั้งเนี่ยหน้างานก็จะใช้เวลาแค่ประมาณบวกลบสักสามวันสี่วันก็แล้วแต่ปริมาณงานนะครับนะทีนี้ช่างเขาก็จะยกพวกอุปกรณ์ของเขาเนี่ยบางส่วนที่จำเป็นต้องใช้เนี่ย มาที่หน้าไซต์ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะที่ใช้บ่อยๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าโต๊ะที่ใช้เป็นเป็นเลื่อยนะครับโต๊ะตัดนะครับนะเขาก็จะเอาขึ้นมาขึ้นแท่น ขึ้นแท่นตรงนี้แล้วก็เลื่อนตัดไป นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสไลด์นะครับสำหรับเป็นตัวฉากครับเป็นตัวฉากที่ใช้สำหรับ เวลาเราเลื่อนเลื่อนแนวตัดเนี่ยเพื่อที่จะให้มันมันได้แนวตรงเนี่ยตัวสไลด์ก็สไลด์มันจะเป็นตัวนี้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมดึงให้ดูนี่เห็นไหม เขาก็จะเอาไม้อะนะครับเอาแผ่นไม้วิ่งเข้าตรงนี้อ่าเดี๋ยวผม พยายามจะทำตัวอย่างให้ดูเนาะแต่ไม่ได้เปิดเครื่องนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าอันนี้ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างอันนี้คือ ที่ที่ผมถือขึ้นมานี้เขาเรียกว่าแผ่นแผ่นแผ่น เอ็ม ดี เอฟ นะครับเป็นแผ่น เอ็ม ดี เอฟ สีเขียวเนี่ยมันเป็นกันชื้น นะครับมันเป็นกันชื้นนะฮะถ้าเกิดเป็นสีสีน้ำตาลธรรมดามันก็จะเป็นรุ่นแบบปกตินะครับเวลาช่างจะตัดสมมติว่าเขาจะตัดแนวนี้ใช่ไหมครับ เขาจะตัดแนวนี้ ตัวนี้มันเป็นฉากอยู่ใช่ไหมครับช่างเขาก็จะ ตัดสมมุติจะตัดจะตัดแค่เส้นนี้เขาก็จะลากไปปุ๊บพอเลื่อยมันตัดมาปุ๊บมันก็จะตัด ตรงนี้ไปได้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 เป็นแนวตรงก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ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 นะครับก็จะตัดตัดออกไปตรงนี้ตัดปุ๊บเข้าไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะย้อนมาให้ดูนะสมมติว่าถ้าช่างเขาเขามาเปิดพอดีช่างเขา ไปพักกันนิดนึงนะครับ โอเคมาดูอุปกรณ์ตัวอื่นที่จำเป็นนะครับอ่าอันนี้คือปั๊มลมปั๊มลมนี่ก็จำเป็นสำหรับงาน built-in นะครับ นะ ปั๊มลมเนี่ยเขาใช้สำหรับ ยิงแม็กนะก็จะต่อเห็นไหมครับเห็นสายสีฟ้านะตัวนี้จะเป็นปั๊มลมก็จะมีสูบลมมาปั๊บ ปั๊มลมก็จะเข้าสายสีฟ้าปั๊บท่อเป็นท่อลมอ่าตัวนี้ก็คือ นี่เจ้านี่นะครับเป็นปืนปืนลมนะครับใช้ยิงแม็ก ยิงแม็กเอาไว้ยึด นะครับพวกยึด พวกงานไม้ต่างๆเนี่ยลูกลูกแม็กก็จะ นี่นี่ลูกแม็กมันนะครับใช้ยิงนะครับ ประมาณนี้ยิงก็จะยิงเข้าไปเอาไว้ยึดพวกตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนี่ยช่างก็จะเอามาตัดกันเห็นไหม นะก็จะมีตู้ที่เตรียมนะครับตู้พวกนี้เตรียมที่จะ ติดตั้งแล้วนะครับ ก็ผลิตมาจากโรงงานติดลามิเนตอะไรมาเรียบร้อยนะครับนะ นะไอ้พวกรูที่เราเห็นพวกนี้ก็นี่นี่รูสำหรับใช้ใส่พวกอุปกรณ์ปรับระดับนะฮะ เห็นไหมไม้จะติดลามิเนตมาระดับหนึ่งนะครับอันนี้เป็น เอ็ม ดี เอฟ เนาะหนาก็ประมาณนี้ สิบเก้ามิลนะครับนะเป็น เอ็ม ดี เอฟ แล้วก็กูลามิเนตมาเรียบร้อยมาบางส่วนนะครับแล้วก็ยกมานะครับด้านข้างถ้าเขาโชว์ก็ก็จะติดลามิเนตนะครับส่วนด้านหลังถ้าไม่โชว์ก็เป็น เป็นอ่าสีขาวธรรมดานะอ่านี่เมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะอันนี้ก็คือรูของการการอ่ายิงแม็กนะฮะ ยิงลูกลูกลูกตะปูลูกแม็กต่างๆเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับนะ แล้วตรงไหนที่มันเกินออกมาเดี๋ยวเขาก็จะมาจะมาตัดตัดหัว เก็บงานนะครับนะนี่พวกอุปกรณ์ต่างๆนี่พวกโต๊ะ นะที่เตรียมจะติดตั้งนะครับนี่เป็นโต๊ะโต๊ะทำงานเล็กๆนะฮะอ่าแล้วก็พวกนี้นะชิ้นส่วนต่างๆเขาก็จะมากองไว้เป็นพวกเชลฟ์พวกชั้นต่างๆนะฮะนี่แต่ละอันนะครับนี่อุปกรณ์ต่างๆนี่ก็แผ่นลามิเนตนะครับแต่ว่าเขาใส่เป็นยาวๆ ทำเป็นยาวๆเพื่อเอาไว้สำหรับปิดขอบต่างๆเนี่ยเขาเตรียมไว้เตรียมหน้างานเขาจะทำเนี้ย เตรียมมาเป็นชิ้นๆจากจากจากโรงงานนะครับแล้วก็จะมา จะมาติดตั้งนะครับก็จะมีอะไรอีกที่จำเป็นอ่ะไอ้พลาสติกนะครับเอาไว้แรปกันฝุ่นบางทีหน้างานเนี่ยเอ่อทำเสร็จ มีมีผ้าม่านเข้าแล้วมีเฟอร์นิเจอร์ชนิดอื่นเข้าแล้วเขาก็จะเอา พลาสติกเนี่ยคลุมไว้เพื่อกันฝุ่นนะครับให้ลูกค้านะครับ นะอ่านี่ก็เป็นหน้าบานชนิดที่เป็นเป็นเป็นกระจก นะครับอ่า โอเคอันนี้ก็เป็นนะโต๊ะเลื่อยโอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพาพาขึ้นไปดู บนไซต์ที่กำลังจะทำคู่นะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดู นะโอเคแล้วเราก็ จะขึ้นไปติดตั้งที่ชั้นสองนะครับ นะโอเคดูบรรยากาศนะครับ มีนานะครับมีนามีมีควายให้ดูด้วยแถวนี้นะครับ นะอ่า โอเคอันนี้สภาพรอบๆนะโอเค เดี๋ยวพาไปดูอ่าตอนนี้ช่างก็ กำลังทำนะครับ นะช่างกำลังทำอ่าโอเคนี่ช่างกำลังบิ้วบิ้วผนังเห็นไหมครับ กำลังบิ้วงานผนังอยู่อ่านี่ซูมให้ดูปึ๊บ นะครับนะก็เล่นผนังตกแต่งนะกุลายไม้แล้วก็ มีการเว้นร่องต่างๆนะครับนะโอเค นะ ที่เห็นสีเขียวๆเนี่ยนะครับสีเขียวๆเนี่ยคือเป็น เอ็ม ดี เอฟ นะครับช่างเขาจะกุจะกุเป็นเป็น เอ็ม ดี เอฟ รองพื้นไว้ก่อนเป็น backing นะครับเสร็จแล้วก็ เอาลามิเนตเนี่ยที่กุบน บนบนสี่มิลเนี่ยมาอีกทีหนึ่งคือตัวที่เป็น backing เนี่ยเราจะกุอยู่ที่ประมาณสิบมิลเอาสิบมิลเนี่ย กุไปบนผนังปูนเลยนะครับกุไปก่อนเพื่อให้เพื่อปรับปรับระดับให้ มันเรียบนะครับเพราะว่าปูนเนี่ยบางทีช่างช่างก่อสร้างเนี่ยช่างงานงานโครงสร้างเขาฉาบมาเนี่ย มันอาจจะไม่เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ นะช่างเขาก็จะใช้วิธีเอาสิบมิลเนี่ยนะครับเป็น เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยกันชื้นเนี่ยเพราะว่าปูนเนี่ยมันอาจจะมีความชื้นใช่ไหมครับก็ใช้ชนิดกันชื้นมันจะได้ความชื้นจะได้ไม่เข้ามาที่ไม้นะครับแล้วก็เอาสิบมิลติดลงไปก่อนสิบมิลติดลงไปเสร็จปั๊บนะอ่าดูตรงนี้จะเห็นอ่าดูที่สัน เห็นไหมครับอ่านี่ผมชี้ดูนะเห็นไหมเขาเอาสิบมิลนะครับติดไปบนปูนก่อนนะครับโดยใช้แม็กบอล นะครับแม็กแม็กบอลก็จะเป็นคล้ายๆซิลิโคนนะครับแต่เป็นสีน้ำตาล นะครับแล้วก็ติดลงไปนะครับแล้วก็ยิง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 ตะปูยิงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เอา ลามิเนตเนี่ยกุลงบน สี่มิลแล้วก็มาปะเข้าหากันนะครับทากาวนะครับปาดกาวแล้วก็ปะเข้าหากัน นะครับนะอันนี้เขาก็ติดติดนิตโต้เทปหรือว่ากระดาษกาวไว้สำหรับเตรียมที่จะเก็บสีในร่อง
เอียงเอียงนิดนึงไหมล่ะ
พอลูดไปปั๊บพอมันแห้งปุ๊บเขาก็จะลอก เทปตัวนี้ออกมันก็จะเรียบ เรียบร้อยนะครับนะอ่าเห็นไหมเห็นคราบกาวนะครับ นะอ่าอันนี้คือแม็กบอลแม็กบอลที่เขาใช้ยิงมันคล้ายๆซิลิโคนนะแต่มันเป็นสีน้ำตาล นะครับ นะ โอเคพวกนี้ก็คือกาวนะครับกาวที่เขาปาปาด นะโอเคเห็นไหมครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเป็นครัวนะครับที่กำลังทำอยู่นะฮะ ก็จะมีโครงนะครับเห็นไหมอันนั้นก็คือเขาเบิ้ลเพื่อจะ อ่าร้อยสายไฟ
คุณเอาถุงให้ผม
ร้อยสายไฟแล้วก็อ่ามี มีโครงนะครับมีโครงเพื่อให้มันมีมีมีช่องมีแก๊ปนะครับแล้วก็ร้อยสายมานะครับแล้วก็ก็จะปิดลามิเนตลงไปนะครับอ่าตู้ครัวนี้ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะติดตั้งเสร็จนะครับเพิ่งจะยกขึ้นมานะครับยังยังยังติดตั้งไม่เรียบร้อยเดี๋ยวก็ต้องมีการมาเก็บเห็นไหมครับงาน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถุงขยะไง หนักไหมไม่หนักใช่ไหม
built-in พวกนี้นะครับมันก็จะมี gap มีร่องพวกนี้ นะครับก็จะมาเก็บซิลิโคนที่หลัง นะครับอ่า อันนี้เวลาช่างเจาะนะครับมันจะมีฝุ่นเขาก็เลยเอาถุงมาลอง ถุงมาลองเพื่อให้มันลงไปใน มันจะได้ไม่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 ต้องทำความสะอาดเยอะ นะครับอ่าเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนก็ได้ตรงนี้เสียงดังอ่าอันนี้ก็เป็นตู้ ตู้ลอยนะครับเป็นตู้ลอยที่เตรียมจะยกขึ้นไปติดเหนือเหนือซิงค์นะครับ นะ อ่าก็จะมีชั้นปรับระดับมีอะไรต่างๆนะครับพวกนี้ก็เจาะรูเตรียมติดตั้งสายไฟนะครับนะ โอเคอ่ะ นะเห็นไหมอันนี้ก็คืองานผนังเหมือนเมื่อกี้นะครับก็คือเขาจะกุ ทำ backing ก่อนทำ backing ก่อนแล้วก็เอา ลามิเนตที่บนบนสี่มิล มาปะอีกทีหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็คือเห็นไหมตรงนี้ ลามิเนตที่เขาใส่เป็นเส้นๆเมื่อกี้ครับก็มาเก็บขอบ เอามาเก็บขอบตรงนี้นะ นี่ งานปลั๊กเดิมปลั๊กเดิมที่มันเคยอยู่บนบนปูนใช่ไหมครับก็ย้ายขึ้นมาติดอยู่หน้าหน้าโครงเพราะฉะนั้นเวลาพวกเราเขียนแบบเห็นไหมครับสมมุติว่าถ้าเราเบิ้ลหนา เราก็ต้องเขียนให้มันมี step แบบนี้นะเขียนเขียนแบบเนี่ยตรงผนังเนี่ยที่เขียนให้มี step ถ้าเกิดเราใช้โครงแบบนี้มันเขาเรียกว่าเราเรากรุโดยที่พยายามให้ ให้ save พื้นที่มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เบิ้ลเป็นโครงหนาถ้าเราจะร้อยสายไฟนะครับเราก็ไปเบิ้ลแบบนั้นไปเบิ้ลแบบนั้นได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเราต้องการบางๆเราก็อย่างน้อยๆก็ต้องมี backing สักสิบมิลแบบนี้นะครับติดลงไป เพราะว่าถ้าเราไปทำความหนามากห้าเซนเนี่ยมันจะหนาเกินบัวซึ่งมันก็จะไม่สวยใช่ไหมครับ นะโอเค อันนี้เดี๋ยวพามาดูเนี่ยอันนี้ก็คือ sink sink ใช้อ่าใช้กับเป็น pantry นะครับนะข้างบนก็จะมี pantry แล้วก็อ่าก็นี่เป็น sink แบบหลุมเดียวนะครับมีอ่า ที่วางอยู่ข้างๆนะครับนะวิธีการที่ที่ช่างเขาต่อนะครับอ่า เดี๋ยวให้ดู top ก่อนดีกว่า top top ตัวนี้เป็นหินเทียมอ่าดูหินเทียมนะครับหินเทียมเนี่ยเขาต่อได้โดยที่ไม่ต้องมี มีมีรอยนะครับไม่ต้องมีรอยต่อใช่ไหมครับ นะแล้วก็ อ่าเห็นไหมมันก็จะมีบัวนะเราอย่าลืมว่าเวลาเราทำเนี่ยหินเทียมเนี่ยก็ต้องมีบัวเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีบัวเนี่ยบางทีเราล้างจานใช่ไหมครับน้ำมันก็จะไหลไหลปั๊บลงไปข้างตู้ ลงไปข้างตู้พวกนี้ข้างล่างก็จะขึ้นราหมด นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องก่อหินเทียมเนี่ยทำเป็นบัว วิ่งรอบออกมาเพื่อกันไม่ให้น้ำอ่ะมันลงไปข้างหลัง นะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเขาก็จะ มายาพวกซิลิโคนรอบๆนะยังไงน้ำตรงนี้มันก็มีแค่กระเด็นก็คงไม่ไม่ไหลลงไปไปไปเยอะมากนะครับนะ โอเคนะครับอ่ะอันนี้ให้ดู นะฮะอันนี้เป็นวิธีที่ทำตู้โดยที่ไม่ต้องใช้มือจับนะครับเขาก็จะทำวิธีเป็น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 ร่องไว้แบบนี้นะครับอ่ามาดู detail ข้างๆเราก็จะเห็นว่า เนี่ย เห็นไหมเขาจะทำเป็นปาดปาดเพ่แบบนี้เพื่อให้เป็นมือเราเนี่ยนิ้วเราเนี่ยจับเข้าไปได้แล้วเกี่ยวเปิดออกมา เห็นไหมครับนะ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากมีร่องนี้ก็วิ่งชนไปแล้วก็แต่ต้องมีพวกมือจับติดไปนะครับแต่ถ้าไม่งั้นเราก็คือเราก็ใช้แบบนี้เอา นะครับเห็นไหมพอเปิดออกมาปั๊บมันก็จะต้องมีตัวนี้นะชิ้นนี้จะเป็นตัวที่มันเบรกนะ เห็นไหมเพราะถ้าเกิดไม่มีชิ้นนี้ มันไม่มีอะไรไปเบรกมันบานนี้มันก็จะผลุบเข้าไปข้างในถูกไหมฮะอ่า อันนี้เป็นเทคนิคเทคนิคของช่างเขานะ แล้วก็บานพับนะครับแบบนี้เขาเรียกบานพับถ้วยนะครับทำไมถึงเป็นถ้วยนะครับนะนี่ทำไมถึงเรียกบานพับถ้วยก็คือเขาต้องคว้านตรงนี้มันเป็นลักษณะเหมือนถ้วยใช่ไหมครับคนสมัยก่อนเขาก็เรียกบานพับ บานพับถ้วยเพราะเป็นบานพับที่ไม่ใช่แบบว่าปีกผีเสื้อแบบติดข้างบนนะ ก็จะเป็นบานพับถ้วยที่แบบฝังเข้าไปนะครับนะแบบนี้จะเป็นชนิดที่เขาเรียกว่าบานทับขอบ อ๋อไม่ใช่โทษทีโทษทีบานในขอบนะฮะ ถ้าบานทับขอบตัวนี้จะอยู่บนบนหน้าขอบนะครับเหมือนที่ผมเคยเคยเลคเชอร์ไปเนาะ นะโอเคข้างบนนะครับเหนือซิงค์อย่าลืมนะครับสิ่งที่มันต้องมีก็คือ ระบบข้างล่างนะระบบข้างล่างก็จะมี มีอ่างใช่ไหมครับมีก้นอ่างนะครับ นะมีก้นอ่างแล้วก็ข้างล่างก็จะมีพวก สำหรับ service นะ ท่อน้ำทิ้งนะครับมี P-tap สำหรับให้น้ำให้เศษอาหารมันมากองอยู่ที่นี่แล้วก็น้ำก็ไหลไปนะครับเพราะถ้าเกิดไม่มีตรงนี้นะครับ พวก สิ่งสกปรกพวกไอเศษอาหารเราก็จะไหลออกไปเลยก็จะไปตันในท่อนะครับแต่ถ้ามีตรงนี้เนี่ย ของมันก็จะตกมาที่นี่ก่อนนะครับแต่ทางที่ดีเราก็พยายามอย่าไปทิ้ง เศษอาหารแล้วก็พยายามหยิบตรงนี้ออกไปทิ้งข้างนอกนะครับนะอันนี้ก็คือส่วนที่เป็นข้างล่างนะครับนะสิ่งสิ่งที่ สิ่งที่ต้องมีโทษครับสิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือน้ำทิ้งใช่ไหมครับน้ำทิ้ง ทิ้งออกไปนะครับอันนี้เป็นน้ำดีนะครับน้ำดีก็จะมี stop valve สำหรับปิดน้ำก่อน นะครับแล้วก็ต่อตรงขึ้นไป ต่อตรงขึ้นไปไปไปเชื่อมต่อกับน้ำดีที่จะเปิดเป็นก๊อกข้างบนเห็นไหมครับนะ อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นเป็นตัวที่เป็น sink นะครับ
แล้วเขายิงนี่เขาก็จะพัดแต่นี้จะเป็น
นะอ่ะโอเค อ่าอันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับลิ้นชักเห็นไหมฮะ นี่ลิ้นชัก เป็นลิ้นชักวิธีเวลาเราเขียนแบบลิ้นชักนะหลักการเดียวกันกับหน้าบานนะครับก็ต้องมีตัวนี้มาดักนะ เพราะไม่งั้นเปิดไปมันก็จะผลุบแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะปั๊บเนี่ย มันก็จะ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวเบรกก็จะเป็นมือเกี่ยวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นลิ้นชักนี่ก็เป็น นะครับส่วนอันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกรางลิ้นชักชนิดแบบสองตอนนะครับสองตอนก็คือมันสามารถดึงออกมาได้เยอะมากนะครับก็คือมีตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองตัวนี้เป็นตัวรับ นะ อันนี้เป็นรุ่น soft close ด้วยเห็นไหมเนี่ย soft close คืออะไร soft close คือคุณสามารถที่จะปิดไปแบบนี้ได้เลยแรงๆโดยที่มันจะไม่ไปกระแทกดัง สมมุติเราออกแรงปั๊บ มันจะเบรกแล้วก็ค่อยๆเลื่อนเข้าไปนะครับอันนี้เป็น soft close นะครับโอเคอ่ะข้างล่างก็เป็นหน้าบานเหมือนเมื่อกี้นะหลักการเดียวกันนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นปุ่มที่เขาเตรียมฝังพุกไว้สำหรับปรับระดับอันนี้คือตุ่มปรับระดับที่ที่เราเคยเห็นนะในตัวนี้ เขาก็จะไขเข้าไปไขเข้าไปนะ ไขเข้าไปแล้วก็เพื่อเอาเอาชั้นเอาชั้นมาวางนะครับก็จะปรับเวลาติดเนี่ยทำนะจะมีสามระดับก็คืออยู่กลางแล้วก็จะเลื่อนขึ้นบนหรือว่าลงล่างก็เป็นชั้นที่ปรับระดับสูงต่ำ นะครับ นะ โอเคอ่ะอันนี้นะครับอันนี้คือแผงที่เขาจะปลูกตกแต่งขึ้นไปนะครับงานระบบก็จะร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปออกตรงไหนก็ว่ากันไป นะครับนะอ่า อันนี้ก็เป็นงานระบบของเดิมที่อยู่ที่ที่ ตัวอาคารเขาทำไว้ให้นะ งานสถาปัตย์ทำไว้แล้วก็เดี๋ยวก็จะ connect มามาอยู่บนเฟอร์นิเจอร์นะครับ นะโอเคโอเคอันนี้ดูพี่ช่างเขากำลังจะยิงปืนลมที่เมื่อกี้ผมบอก เป็นลูกแม็กนะลูกแม็กก็ยิง นะครับอันนี้เขาใช้โครงไม้นะครับโครงไม้กับ เอ็ม ดี เอฟ มาประกอบกัน นะครับนะโอเคอ่ะดูพี่ช่างนี่เขาก็ต่อปืนลมละ แล้วก็ยิงป้างเห็นไหมแค่นี้ ก็สำหรับยึด พวกงานไม้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวดูมีอะไรอีก นะ โอเคอันนี้ก็เป็นเป็นตู้ลอย ตู้ลอยที่เตรียมจะขึ้นไปติดตั้งข้างบนนะครับเห็นไหมฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งเนี่ยเอาพุกนะครับเขาเอาพี่เขาเอาพุก เอาพุกฝังเข้าไปเห็นไหม ฝังพุกเตรียมเตรียมที่จะไขเมื่อกี้ที่ผมไม่ดูอ่ะเป็นมันเป็นแหวนพุกแหวนนะ ตอกเข้าไป แล้วก็ จะเป็นตัวที่เป็นขันขันขันสกรูเข้าไปอีกครั้งหนึ่งไอตัวที่เป็นตัวป่าเดือยปรับระดับอะครับ โอเค นะก็นะเพราะฉะนั้นงานงาน built-in เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับเขาก็พยายามจะ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ทำจากโรงงานมาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือก็มาติดตั้งติดตั้งแล้วก็จะมาเก็บสีนะครับจะไม่จะไม่นิยมเอามาทำที่ ที่ที่หน้าไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนี่ขนาดขนาดงานงานแค่นี้นะครับประมาณขนาดนี้นะยังใช้เวลาก็ สองสาม วันนะครับที่จะติดตั้งหน้างานนะครับเพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้าง control เวลาได้ในระดับหนึ่งนะอ่ะโอเค นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของงานตกแต่งนะครับเดี๋ยวปรับปรุงตกแต่งเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ